เอาสวัสดีครับแม่บาง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยคือได้ยินข่าวว่าเด็ดว่าดังคักเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาออกตัวใดก็
ค่ะ ออกหนึ่งสี่ห้า
บ้านเลขที่เจ้าแมันบ่
บ้านเลขที่เจ้าของ
อืมข่อยนำเจ้ามาดิเดี๋ยวนี้นะ
บ้านเลขที่หนึ่งหาที่วันนี้ออกหนึ่งสี่ห้ามั้งล่ะ
ครับ
ไม่ออกกลับก็ได้
ฝันเกี่ยว
เลยนำเจ้ามาสินี่อืม
คือเก่าละ
ฝันเกี่ยวบ่จ้ะ
บ่ได้ฝันเกี่ยว
แต่ว่าก็ถือก
แต่ว่ากัน
ถือก
อืมอืม
ถือก ฝันบ่ได้ฝันเกี่ยวแต่ว่าก็ถึกแต่ว่ากับฝันว่าแม่ล่ะเกี่ยวกับแม่ล่ะหมู่เพิ่นก็เลยว่าห้วยเกี่ยวกับแม่มันก็มีตั้งแต่เลขที่บ้านเจ้าของตัว
นะ อืม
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 กับสุดก่อนกันออกแปดเก้าแปดนั่นล่ะกับฝันเกี่ยวแม่คือกันก็ได้
ครับ
จ้ะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าห้วยเกี่ยวกับแม่กับพ่อก็มีแต่เก้าแปดเก้ากับแปดตอนนั้นก็ก็บ่ได้ซื้อตอนนั้นนะ บ่ได้ซื้อ
เอาพี่น้องบ้านนี้ก่อนสิไป ฟังเลียงเล่าความฝันงวด วันที่หนึ่งท่านว่านี่ได้ยินข่าวว่าอุ้ยเราร้องเพลงมวนอีหลีดิ
บ่ได้ยินข่าวแล้วเราร้องเพลงม่วนอีหลีนี่แล้ว
นะครับอืม ว่าอืม
ได้ยินข่าว
แม่น
พอได้ยินข่าวเนาะเอาก่อนที่ไปเบิ่งตัวเลขฟังตัวเลขฟังฝัน ท้ายคลิปตอนนี้เอา ไม่บัง เอาเบิ่งจักเพลงมึงดู
ร้องเพียงว่ามัน
เพลงแม่น
เอาเด็ดเด็ดมึงจักเพลงให้พี่น้องฟังม่วนๆแล้วเอาเลขเด็ดท้ายคลิป
ร้องเด็ดๆเด้อบัดนี้เด้อเอา เรียมดาราน้อยจ้างก็ไม่จองวัน
ครับผม
ฉันอยากจะจองแต่กลัวห้องหัวใจจะสกปรกลกเกินไปแถมด้วยอยากใยคาบคุณ ต้องมองให้ลึกตัวดูตึกหัวใจคุณหากอีกลอยอยากใยคราบคุณหัวใจคุณลกลุงลัง พอตึกหัวใจนี่กี่ลายละบ้างมาจองกี่สิบกี่ร้อยแล้วล่าเจ้าของเที่ยวมาเรียกร้องว่าหัวใจว่าง ไม่มีวันพาเที่ยวมาขุดบ่อดักลุมพลานถ้าหากหญิงใดพลาดพลั้ง มีหวังต้องกินน้ำตา ถ้าหากจะจองขอมองดูให้มันเหมาะถ้าใจเคยล้าวเคยดอกไม่เหมาะต้องความลา
โอ้ยลูกคอ
จองไว้ทำไม ตึกใจที่ไร้คุณค่ามาเทมาเปลี่ยมจะมันยาถึงยอมเป็นข้าไม่พอสอยๆแถมเงินมาวางฉันจะไม่พร่ำเพลอตนขึ้นจองตึกใจของคุณฉันกลัวไม่พ้นยับย่อย เพราะในตึกใจต้องมีคุณนายนับร้อยยังแอบเที่ยวนิดเที่ยวติดนู่นหน่อยเจ้าของร้อยฉันไม่อยากจอง
จบแล้วไปนี่
จบแล้วจ้า
โอ
จบแล้ว
ป้า
้ย
ค่ะ
ดบ่ธรรมดาเด้อ ดวลเพลงชิงทุนเลยตัวนี้แหม
ด่วนเพลงซิ่งทุนเลยแม่บังนี่เลข
เออ
มาข่อยเบิ่ง
เด็ด
ได้ทั้งเลข
ดูมันมันขี้
อืม
ฟัง
ไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันได้ถามอืม
ทั้ง
มันมา
ท้ายคลิปได้ยินข่าวว่าฝันต่องวดอีกแล้วแม่นบ่
แม่น
ฝันว่าจังไดก็แม่บัง
ฝันเห็นแม่อีกคือเก่า
ครับ
ฝันเห็นแม่คือเก่าล่ะผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วมัน มากูสิเอาเกี้ยวไปไปเกี่ยวเขานะ
ครับ
ไปเกี่ยวเขามากูสิถือเอาเกี้ยว วันนี้เอ้าเจ้าเสียวเกี้ยวข่อยไปจั่งใดเกี้ยวเจ้าก็มี บัดนี้ก็เลยเราก็เลยมาเอาไปเอาไปแล้วเราก็ไปเกี่ยวนี่มันเราไปทิ่มลงน้ำน้ำสาง
ทิ่มลงสางเกี่ยวน่ะ
เราไปทิ่มเกี่ยวลงสางมานี่
ผู้เฒ่าบ่เราถือเกี่ยวไปบ่
แม่นผู้เฒ่าถือเกี่ยวไปไปอันทิ่มเกี่ยวลงสาง
อืม
บัดนี้ เขาก็เลยไปเมื่อเขาก็เลยไปหาเกี่ยว ว่ามันเราสิอยู่ให้หน้าก็บ่แม่นมันเลยไปพ่อสางเลยไปซ่องลงแล้วเห็นเกี่ยวลอยอยู่ในน้ำเกี่ยวบ่จม
อืม แล้วรถ
เกี่ยวบ่ได้จมน้ำแต่ว่าลอยเห็นเห็นเห็นอยู่เกี่ยว
ปาด เกี่ยว
นั่นแหละ
เกี่ยวเนี่ยมันคือเรียกเกียรติอยู่ที่เกี่ยวเนาะ
มันงองๆสิเนาะ
สร้างกะน้ำสร้างกะศูนย์
เกี่ยวมันก็เป็นนั่น
อืม
นี่เกี่ยวมันก็เป็นงอๆมันก็คือ
อืม เหลียวไปเห็นเกี่ยวลอยอยู่ในน้ำสร้างพุ่นแม่นบ่
เจ็ด แม่น
คันมันตีสิตีเป็นตัวใดล่ะแม่บางเจ้า
สิตีก็คือตีนม่านสร้างนั่นน่ะเป็นศูนย์
ครับ
วันนี้การ แม่นการเป็นศูนย์น้ำก็คือกับเป็นศูนย์น้ำผู้ตายแล้วมันก็เป็นศูนย์กับเป็นแม่ก็เป็นเก้า ก็เลยตีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าว่าตีแก้วเป็นเก้ามันนี่เป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ได้
ครับ
คิดว่าแก้วมันเป็นคือเลขเจ็ดเนี่ย
อืม
อืม
ถ้าสามโตได้ไหมบัง
สามตัวกัน เก้าเจ็ดศูนย์
อืม
อืม
นั่นละสามตัว
สามตัวเก้าเจ็ดศูนย์
แม่น
ก็สิมีเก้าเจ็ดศูนย์กับเจ็ดศูนย์
ค่ะ อืม
อืมเก้าศูนย์
แม่นกับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
อันนี้เป็นความฝันเนาะ
อืม
นั่นละ
ฝันกับแม่นร้องเพลงกับม่วน
อืมอืม
อ่าแม่บัง
ท่านผู้ใดอยากฟัง เพลงต่อไปนี่กดไลค์กดแชร์เลยนะครับอืม
กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นเด้อให้ส่องเพิ่นเด้อ
อืม อืม
กดไลค์กด
อันอยากฟังอัน
กดไลค์อืม
แชร์
อันอยากฟังอีกต่อไป
กดไลค์กดแชร์เลยนะครับเราร้องเพลงม่วนดีๆเราสมัยนั้นนะ เรามักสายันหลายคิด ฮิตสายันแห้งจนเราสิลงไปกรุงเทพเมื่อมันลงไปอีหลีบ่
ไปอยู่
ว่าสิเห็นสายันเห็นเราบ่
ว่าเห็นสายันบ่เห็นวันนี้ไม่วันนี้มันก็เลยมาเนี่ยมาแสดงอยู่ทุ่งก็เลยไปเบิ่งอยู่ทุ่งสิเมือง
เห็นตัวสดๆเลยครั้งนั้น
เห็นตัวสดๆวันนี้ก็วันละสี่สิบช่วงนั้นน่ะ
อืม โอ้
ตอนนั้นวันละสี่สิบ
อืม
บัตรละสี่สิบบาทไปเบิ่งเลยงาน
อืม
แม่นไปเบิ่งถึงสองเที่ยพศยี่สิบเจ็ดกับพศยี่สิบแปดพอได้ไปเบิ่งดื้อเลย
ทุ่งสีเมือง เออ
โอ้หลงไหลข้างไข่สายันสัญญา
อ่า
ว่าเราเปิดวิทยุขึ้นนี่มีแต่เพลงสายันนี่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปท้ายคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนเอาตัวเลขไปให้เพื่อนพี่น้องเบิ่งเอา
จ้ะ คลิปต่อไป
แม่บัง
จังค่อยฟังเพลงสายัน
คอยฟังเพลงสายันนะครับ
มันฟังเพลงสายันติ
อืมอ่ะปีนตัวเลขมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำแน่บานี่
อ่าบัดนี้
อ่า พี่น้องเอาจับลงเอา
อย่ายกสูง
เออ
อย่าเอาสูงเอาลงซื้อบังเอิกเจ้า
อย่ายกสูง เอาลงซื้อเออซ้ำ
เออนี่มัน
เออนั่นแหละเอ้
เด้อพี่น้องนี่
ยเด็ดเด็ดเลยพี่น้องนี่นะครับเพลงกับมวลเลขกับแม่น
เจ็ด
อ่าเพลงกับม่วน
นี่
ตรงนี้ละ
เลขกับแม่น
เลือกก็ได้
เออ
เออนี่เอาซ้ำนี่
เออได้เด็ดเด็ดเลยนะครับเอาบอกพี่น้องเด้อคลิปต่อไปว่าฟังสายันเด้อว่าสันสิโค้งสุดท้าย
สิร้องให้ฟัง
อืม
อ้าวคลิปต่อไปคันผู้มักเพลงสายยันคือผู้ร้องนี่เนาะจากการนั่นเด้อก็กินฟังต่อไปเด้อคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์คนเด้อ
อืม ครับ อืมกดไลค์กดแชร์ อื
เพียนผู้เพิ่นเคยเบิ่งล่ะไปเพิ่นว่าบ่เห็นเจ้าอยู่ตัวว่าซั่นเพิ่นว่านี่
ม นั่น
บ่
เจ้าร้องเพลงอยู่ว่าซั่น
<laughs>
ผู้เพิ่นเคยเบิ่งซ่องหนูเจ้านี่ละ
ติ
ครับ
บ้านโพเพิ่นก็ให้ร้องสู่ฟังมาร้องอยู่หน้าใหญ่เสียงตด
โอ้
ซื้อแล้วซื้อแม่มนะมันโพ
โอ้ บ่
กลับบ้านนั้นยังบ้านนั้นโนนสว่าง
เออเอ
ครับ
มัน
ฟซี
แม่นอีซี่แล้วเพิ่นติดตาม
เอฟซี จนจนหน้ามาเฮียนบ่แม่นบ่เออ
<laughs> ไปขายแตงไทยแตงโมหน้าช่วงนั้น
เออ เอาซี่ให้แน่มักตัวได้คักอยู่ในหันซี่ซี่มักตัวได้คักก็มูอยู่หัน
มักคนใดคักก็งูทีนี้ละมักนี่ละนี่นี่นะเอาเนี่ยนี่
เออ สาม
สามตัวเลยแม่นบ่
แม่น
เก้าเจ็ดศูนย์พี่น้องนี่
เอานี่จับเอาเลย
นี่
ตรงนี้นี่ละ
มักคักแม่บังมักคักตัวนี้นะครับฝันเด็ดงวดที่ผ่านมาหนึ่งห้าสี่หนึ่งสี่ห้าเราได้นะครับงวดนี้เลยตามสินี่
เป็น
งวด
ตามก็ได้
ตาม
งวดที่แล้วนั่นบ่ได้มาทายดอก
สมใจ อืม
เราเว้าสู่ฟังก็เลย
แม่น บ่ได้ตายเลย
ถามเอางวดนี้เนาะงวดนี้ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะแม่บังเนาะ
ครับ อืม
งวดแรกแหกหมานเด้อจ้าพี่น้องเราฝันแม่นอีหลีนะคะ
แม่น
แต่ที่จริงก็บ่คิดว่าสิเป็นบ้านเลขที่ฝันเห็นแม่ก็ได้ติ
อืม อืม
แม่น
อืมมันเพิ่นเป็นบ้านเลขที่ออกบ้านเลขที่
มันเป็นบ้านเลขที่บัดนี้
ทั้งสามโตเลยเนาะ
ออกทั้งสามตัวเลย
เอางวดนี้ก็คือโตใดก็แม่บัง
งวดนี้ก็คือในนี้ในสามตัวนี่นี่
อืม
ค่ะ
อืม
เนี่ยในนี่เด้อ
ค่ะ
อืม
ในนี้นะสามตัว
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์
อืมเอา
เก้าเจ็ดศูนย์ละ
เอาเด็ดเด็ดพี่น้องเอาขอบคุณแม่บังครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ